Drop it.
大家好 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆ คนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเช่นเดิมเนาะ สำหรับการเรียนภาษาจีนรูปแบบของออนไลน์ สำหรับวันนี้นะคะลูก เหล่าซือก็มีแนวข้อสอบนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ยังไงก็พยายามตั้งใจเรียนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมาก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 เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่ง เหล่าซือมีเป็นข้อสอบให้นะคะ ตอนท้ายบทเนาะ แล้วก็จะเป็นคะแนนให้เยอะกว่าแบบฝึกหัดอื่นๆ ที่เราเคยทำมานะคะ จะเป็นการให้คะแนน เป็นการช่วยคะแนนนักเรียนนะคะ เผื่อใครสอบกลางภาคตกเนาะ โอเค เหล่าซือก็จะได้เอาคะแนนตรงนี้นะคะ มาช่วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทำแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนาะ โอเค แต่ก่อนอื่นนะคะ เหล่าซือก็จะพานักเรียนไปทบทวนนะคะ เนื้อหาของคลิปสไลด์สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าก็เนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีเนื้อหาที่เหล่าซือได้ลงในส่วนของข้อสอบนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปลองทบทวนกันเลย ไป สระเดี่ยวนะคะลูก สระเดี่ยวในภาษาจีน อ่านออกเสียงว่า 单韵母 单韵母 โอเค เรามาลองทบทวนสระในภาษาจีนกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ สระในภาษาจีนเรามีทั้งหมด 36 เสียงนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้ 2 ประเภทนะลูกนะ ประเภทที่ 1 ค่ะ สระเดี่ยว ประเภทที่ 2 สระผสม ในส่วนของสระเดี่ยวนะคะ มี 6 เสียง สระผสมมี 30 เสียงนะคะ ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมจำด้วยนะ สระเดี่ยวในภาษาจีนเราพูดว่ายังไงนะ สระผสมเราพูดว่ายังไง เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเหล่าซือจะกลับมาถามอีกทีเนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องของสระเดี่ยวนะคะ จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ในเรื่องของสระเดี่ยวในสัปดาห์นี้นะคะ โอเค เรามาทบทวนกันก่อน ก่อนที่เหล่าซือจะมอบหมายงานนะคะ สระเดี่ยวในภาษาจีนออกเสียงว่า 单韵母 นะ จำด้วยนะ จำด้วยนะ โอเค มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะไม่ใช่สระเอนะ ไม่ใช่เอนะ ไม่ได้อ่านว่าเอนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า อ อ ตัวนี้ออกเสียงว่า อ นะคะลูก อ่ะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่าสระโอ โอ ตัวนี้ออกเสียงว่าโอนะคะลูกนะ สระโอนะ อ่ะ มาดูตัวต่อมากันเลย ตัวนี้ออกเสียงว่า เออ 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 ตัวนี้ออกเสียงว่าสระเออนะคะ อ่ะ แล้วมาดูตัวต่อมากันเลยค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่า อี อี ฟังเหล่าซืออีกครั้งนะ อี เอามาดูตัวต่อมาเลยค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ ตัวนี้นะคะออกเสียงว่า อู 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 โอเค มาดูตัวสุดท้ายเลย เอ๊ะ ตัวนี้เขียนคล้ายกันเลย แต่มีจุดสองจุด ตัวนี้ออกเสียงว่า ยี ยี ตัวนี้ออกเสียงว่ายีนะคะลูก โอเค มาดูก่อน เหล่าซืออธิบายให้ฟังก่อน นักเรียนเห็นไหม เหล่าซือเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ในคลิปก่อนหน้านะคะ ตัวที่เหล่าซือวงกลมนะคะ ออกเสียงว่า UV นะคะ ถ้าหนูสงสัยให้หนูพูดคำว่า UV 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 นะลูก เร็วๆ พร้อมกันนะ หนูจะออกเสียงได้ว่า U นะคะ และเหล่าซือขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในการเขียนนะ สมมุติว่าเหล่าซือมีแบบทดสอบให้นะคะ ว่าคำนี้อ่านว่ายังไง หนูสามารถเขียนว่า UV ได้นะ เหล่าซือก็จะให้คะแนนนะคะ แต่นะคะการออกเสียงนะ เราจะไม่พูดคำว่า UV นะ เราจะไม่อ่านว่า UV นะ เราจะอ่านว่า U นะคะ U นะคะ ที่เหล่าซือเขียนให้ UV เนี่ย เพราะว่าเป็นแนวทางในการออกเสียงเฉยๆ เนาะ เราพูดคำว่า UV สองคำเนี้ยรวมกันเร็วๆ เราก็จะออกเสียงคล้ายคำว่า U นะ โอเค ต่อมานะคะลูก เรามาลองทบทวนเชิงสือหรือว่าทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่เหล่าซือจะมอบหมายงานให้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของเชิงสือหรือว่าคำศัพท์นะ เราก็จะมาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วกันเลย คำนี้นะคะลูก หนูเห็นรูปภาพใช่ไหม คำนี้ออกเสียงว่า 肚子肚子 肚子ในที่นี้นะคะ มีความหมายว่าท้องนะคะ โอเคเนาะ มาดูคำต่อมาเลยค่ะ คำนี้นะคะ เห็นรูปภาพไหม น้องกระต่าย กระต่ายในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า 兔子 兔子นะคะ พยายามออกเสียงให้ชัดเจนนะ ตู้จื่อกับทู่จื่อนะ อย่าเอามาผสมกันนะ ดูดีๆนะ มันคล้ายกันเนาะ 兔子แปลว่ากระต่ายนะคะ โอเค ตัวต่อมาคำนี้นะคะ คำนี้เห็นรูปการ์ตูนผู้หญิงน่ารักเชียว ตัวนี้ออกเสียงว่า 女 เน อี 女 สังเกตในคลิปแต่ละคลิปเหล่าซือก็จะพานักเรียนสะกดคำใช่ไหม คำนี้นะคะ อ่านว่า 女นะคะ ตัวแรกตัวเนใช่ไหม สระต่อมาสระอูแล้วมีจุด คือตัวยูนะคะ ผันเสียงด้วยวรรณยุกต์เสียงที่ 3 ออกเสียงได้ว่า 女แปลว่าผู้หญิงนะคะลูก โอเค ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้อ่านว่ายังไงนะ เลออาลา ผันเสียงด้วยวรรณยุกต์ เอ้ย เชิงเตี้ยว เสียงที่หนึ่งคือ ลานะคะ ลาที่นี้แปลว่าลาก หรือว่าดึงนะคะ โอเค คำต่อมานะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า 飞机นะคะ 飞机นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า 飞机飞机แปลว่าอะไรคะ เครื่องบินใช่ไหมคะ 飞机แปลว่าเครื่องบินนะลูก โอเค ต่อมา มาถึงหัวข้อหัวใจหลักของเราแล้วนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เหล่าซือได้นำแบบทดสอบนะคะ มาให้นักเรียนลองทำกันท้ายคลิปเนาะ ยังไงก็อย่าลืมตั้งใจละกันนะคะ มาลองดูหน้าตาข้อสอบจะประมาณไหนกันนะคะ โอเค ให้นักเรียนอ่านโจทย์นะคะ เขียนนะคะ ใส่กระดาษนะลูก เหมือนที่เราเคยทำแบบฝึกหัดนั่นแหละนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำสระเดี่ยวในช่องว่างที่หายไป ตัวไหนนะที่หายไป ไหนลองดูสิ ลองย้อนกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เหล่าซือเคยสอนในเรื่องของสระเดี่ยวทั้ง 6 ตัวดูสิ นักเรียนพอที่จะตอบได้แน่นอนเลยนะคะ สำหรับข้อนี้เนาะ โอเค มาดูหัวข้อต่อมาเลยค่ะ โจทย์ต่อมานะ ให้นักเรียนแปลจับคู่ความหมายให้ตรงกับคำศัพท์ในภาษาจีน นักเรียนพอที่จะเข้าใจไหมลูก นักเรียนเห็นภาษาไทยกับภาษาจีนใช่ไหม ข้างบนเป็นภาษาจีน ข้างล่างเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนลองจับดูซิว่าคำศัพท์คำไหนที่มันตรงกับภาษาไทยด้านล่างนะคะ และมาดูอีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ให้นักเรียนเลือกความหมายให้ตรงกับคำศัพท์ภาษาจีน นักเรียนพอจะเข้าใจความหมายไหมลูก คล้ายๆกันกับโจทย์เมื่อกี้เลยนะคะ แถบสีเหลืองนักเรียนเห็นไหมฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้นักเรียนลองจับคู่กับภาษาไทยสิ กับตัวความหมายในภาษาไทยที่เหล่าซือแปลให้ทางด้านขวามือนะคะ 双韵母 双韵母แปลว่าอะไรนะ เหล่าซือเคยสอนไปแล้ว 单韵母มีความหมายว่ายังไงนะ ลองดูสิ แต่เหล่าซือให้ช้อยมาเกินเนาะตัวหนึ่ง แต่ว่าให้เราลองเลือกนะคะ ความหมายที่ถูกต้องที่สุดนะคะ 双韵母แปลว่าอะไร ให้ดูอย่างนี้ก่อน ให้เราลองตอบนะคะ เขียนโจทย์ด้วยนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดนะลูก เขียนโจทย์เขียนช้อยให้เรียบร้อยเนาะ สำหรับแบบฝึกหัดวิชาภาษาจีนในคลิปนี้นะคะ สำคัญมากนะลูก ว่าย้ำนะคะว่าสำคัญมากๆนะคะ ลองเลือกดูนะคะ เลือกความหมายให้มันตรงกับคำศัพท์เนาะ บางคนตอบได้แล้ว โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้วเนาะ ถ้าหากว่าใครมีอะไรสงสัยนะคะ ในส่วนของแบบทดสอบของเหล่าซือในวันนี้นะคะ ยังไงก็อินบ็อกซ์ทักมาถามกันได้เลยนะคะ และก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะคะลูกนะ และถ้าหากว่าใครยังไม่มีช่องทางการติดต่อเหล่าซือนะคะ สแกน QR code ด้านบนได้เลยนะจ๊ะ โอเค และวันนี้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เหล่าซือขอเน้นย้ำนะลูกว่าต้องส่งนะคะ พยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะ มีแค่ 3 ข้อเอง เขียนโจทย์ด้วยนะคะ พร้อมช้อยนะคะ หรือใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจถามเหล่าซือได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ไม่ยากนะคะ แต่ว่าในส่วนของการออกข้อสอบ เหล่าซือจะออกเป็น Google Form นะคะ เป็นให้นักเรียนติ๊กติ๊กติ๊กได้สบายเนาะ แต่ในส่วนของแบบฝึกหัดอันนี้เป็นคะแนนช่วยนะคะ เผื่อใครสอบได้คะแนนน้อย เหล่าซือจะได้เอาส่วนของตรงนี้นะคะ ไปช่วยนะคะ และแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ เหล่าซือเน้นย้ำนะคะ 3 ข้อนี้ก็ถือว่าคะแนนได้เยอะนะคะ เยอะกว่าแบบฝึกหัดที่เราเคยทำมาเนาะ ยังไงก็อย่าให้เสียเปล่านะลูกนะ บ๊ายบาย โชคดีนะคะ